มาเรียนรู้ หน่วย สัตว์น่ารัก
Na, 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 I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me. Na, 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 I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me. Clap, clap, clap your hands.
Clap, clap, clap your hands.
Stomp, stomp, stomp your feet.
Stomp, stomp, stomp your feet.
Swing, swing, swing your arms.
Swing, swing, swing your arms.
Dance, everybody, and sing with me.
Dance, everybody, and sing with me.
Na, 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 I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me.
Na, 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 I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me.
Jump, jump, jump around.
Jump, jump, jump around.
Touch the sky and touch the ground.
Touch the sky and touch the ground.
Shake, shake, shake your hips.
Shake, shake, shake your hips.
I know a song and it goes like this.
I know a song and it goes like this.
Na, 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 I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me.
Na, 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 I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me. Clap, clap, clap your hands. Stomp, stomp, stomp your feet. Swing, swing, swing your arms. Dance, everybody, and sing with me. Jump, jump, jump around. Touch the sky and touch the ground. Shake, shake, shake your hips. I know a song and it goes like this.
Na, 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 I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me.
La la la, I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me. La la la, I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me. La la la, I'm so happy.
สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับพวกเราทั้ง
สวัสดีค่ะเด็กๆ
3 คนในช่อง
ครูทัช
ครูทัช channel อีกแล้วค่ะ
channel อีกแล้ว สำหรับวันนี้นะคะ ก็พบกับคุณครูทั้ง3ท่านแล้วพวกเราวันนี้จะพาเด็กมาเรียนรู้เรื่องอะไรคะ
สัปดาห์นี้เราจะมาเริ่มต้นที่ สัตว์เลี้ยงค่ะเด็กๆ เด็กๆ รู้จักสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างนะ บ้านคุณครูมิวเลี้ยงสัตว์อะไรบ้างคะ
บ้านคุณมิวนะคะ เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดด้วยค่ะ แล้วก็ได้เก็บไข่ด้วย
อ้าวแล้วบ้านคุณครูหลินล่ะคะ
บ้านครูหลินนะคะ เลี้ยงปลาสวยงามค่ะ แล้วก็มีน้องหมาด้วยค่ะ
อ๋อส่วนบ้านคุณครูทัศน์นะคะ ก็มีวัวค่ะเด็กๆวัวตัวโตๆแล้วก็มีเลี้ยงไก่แล้วก็มีปลาสวยงามเหมือนบ้านคุณครูหลินเหมือนกันเลยนะคะแล้วบ้านเด็กๆเลี้ยงอะไรบ้างนะที่เป็นสัตว์เลี้ยงอย่าลืมมาบอกเล่าให้คุณครูทัศน์ฟังด้วยนะคะสำหรับวันแรกเลยคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่างลักษณะของสัตว์เลี้ยงประเภทต่างๆนะคะเราไปดูซิว่าสัตว์เลี้ยงแต่ละประเภทมีรูปร่างลักษณะกันอย่างไรนะคะแล้ววันที่สองเราจะไปเรียนรู้เรื่องอะไรคะคุณครูมิว
วันที่สองนะคะจะไปเรียนรู้เรื่องเสียงค่ะ เสียงของสัตว์แต่ละตัวนะคะ
อ้าววันที่สามเราเรียนอะไรดีคะ
วันที่3นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยงแต่ละชนิดนะคะ
สัตว์แต่ละตัวเขาอยู่กันที่ไหนนะแล้วเราจะเรียนเรื่องอะไรต่อไปกันครูมิว
แล้วก็เรื่องอาหารค่ะ อาหารของสัตว์นะคะ ว่าสัตว์กินอะไรบ้างเป็นอาหารค่ะ
อ้าวแล้วก็มี โทษและประโยชน์ของสัตว์เลี้ยงที่เด็กๆต้องรู้ด้วยนะคะเด็กๆเดี๋ยววันนี้คุณครูทั้งสามท่านอัดเต็มให้เด็กๆทุกเรื่องราวนะคะเรามีคลิปให้เด็กๆชมด้วยใช่ไหมคะคุณครูมิว
ใช่ค่ะ มีครบทั้ง5เรื่องเลยค่ะ
แล้วอย่าลืมหลังชมคลิปนะคะคุณครูก็จะมีกิจกรรมใบงานที่เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อให้เด็กๆได้ฝึกพัฒนาอะไรเอ่ย
กล้ามเนื้อค่ะ
กล้ามเนื้อมือ
กล้ามเนื้อมัดเล็กของเรา
กล้ามเนื้อมัดเล็กของเราเดี๋ยวเราไปชมคลิปเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆไปกันเล
ไปเลยค่ะ
ย
ตัวแรกนะคะก็คือ เจ้าแมวนะคะ เจ้าแมวมีสี่ขา อาหารของแมวก็คือ ปลา หนู อาหารเม็ดนะคะ แมวก็จะอยู่ในบ้านกับคนนะคะ ฟังเสียงร้องของแมวกันนะคะ ต่อไปนะคะก็คือสุนัขนะคะ สุนัขมีทั้งหมด 4 ขานะคะ สุนัขกินอาหารเม็ดนะคะ แล้วก็ข้าวนะคะ อยู่ในบ้านกับคนนะคะ หรืออยู่ในบ้านของสุนัขนะคะ มาฟังเสียงของสุนัขกันนะคะ ต่อไปก็คือไก่นะคะ ไก่มีสองขานะคะ ใช้สองขาในการเดินนะคะ ลักษณะของไก่จะมีปากนะคะ แหลมๆเล็กๆ ไก่จะกินข้าวเปลือก ธัญพืช แล้วก็ไส้เดือนต่างๆนะคะ บ้านของไก่อยู่ที่เล้าหรือว่าสุ่มไก่นั่นเองนะคะ เราลองไปฟังเสียงของไก่กันดูนะคะ ต่อไปนะคะก็คือเป็ดนะคะ เป็ดมีสองขานะคะ ลักษณะคล้ายๆกับไก่เลยนะคะ แต่ขาของเป็ดนะคะจะใหญ่กว่าขาของไก่นะคะ แล้วก็ปากของเป็ดจะมีลักษณะ แบนๆ จะมีหลายสีนะคะ แล้วแต่พันธุ์ของเป็ดนะคะ เป็ดกินข้าว กินธัญพืช แล้วก็กินปลาตัวเล็กๆนะคะ บ้านของเป็ดนะคะ เรียกว่าเล้าค่ะ เราลองไปฟังเสียงเป็ดกันดูนะคะ ต่อไปนะคะ วัว วัวมีสี่ขา กินหญ้าเป็นอาหาร เราจะได้ดื่มนมจากวัวนี่แหละค่ะ บ้านของวัวเรียกว่าคอกนะคะ เราไปฟังเสียงของวัวกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็คือหมูนะคะ หมูมีทั้งหมด4ขานะคะ ลักษณะของหมูก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวอ้วนๆ มีสีชมพูอ่อนๆ แล้วก็ตรงจมูกนะคะ จะมีรูจมูกนะคะ กลมๆอยู่2รูนะคะ อาหารของหมูก็คือกล้วย มะละกอ แล้วก็ผักสดต่างๆนะคะ บ้านของหมูเรียกว่าเล้า เราไปฟังเสียงของหมูกันนะคะ สัตว์ตัวต่อไปนะคะก็คือม้านะคะ ม้ามี4ขานะคะ ขาของม้าก็จะยาวๆนะคะ ตรงเท้าของม้าจะมีลักษณะเป็นเหมือนกีบๆนะคะ อาหารของม้านะคะก็คือหญ้าและพืชต่างๆนะคะ บ้านของม้านะคะเรียกว่าคอกค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของม้ากันนะคะ สัตว์ตัวต่อไปนะคะก็คือแกะนะคะ แกะจะมี4ขานะคะ ลักษณะจะมีขนหนาๆฟูๆนะคะ ปกคลุมไปทั่วตัวแกะเลยนะคะ แกะนะคะจะกินหญ้าและใบพืชผักต่างๆนะคะ บ้านของแกะเรียกว่าคอกนะคะ เราลองไปฟังเสียงของแกะกันเลยค่ะ สัตว์เลี้ยงตัวสุดท้ายในวันนี้นะคะก็คือปลานะคะ ปลาจะมีครีบและมีหางนะคะ ที่ใช้ในการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ในการดำรงชีวิตนะคะ อาหารของปลานะคะก็คือสัตว์ตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็ ตะไคร่น้ำนะคะ ปลาเป็นสัตว์น้ำอาศัยอยู่ในน้ำนะคะ คนเรานะคะมักจะเลี้ยงปลาเอาไว้เพื่อดูเล่นนะคะ แต่ปลาบางประเภทนะคะ คนก็จะเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารนะคะ เช่นปลานิล ปลาดุก ปลาช่อนนะคะ
ประโยชน์ของสัตว์เลี้ยง 1. เลี้ยงไว้เป็นอาหารนะคะ ได้แก่ปลา ปลานิล ปลาดุก และปลาทับทิมค่ะ 2. ไก่ ไก่นะคะ นอกจากที่เราจะนำเนื้อมารับประทานแล้วนะคะ แม่ไก่ยังมีประโยชน์อีกค่ะ คือสามารถออกไข่นะคะ มาให้เรารับประทานอีกด้วยค่ะ 3. เป็ด เป็ดนะคะ นอกจากที่เราจะนำเนื้อมารับประทานแล้วนะคะ เป็ดยังมีประโยชน์ ยังสามารถออกไข่มาให้เรารับประทานอีกด้วยค่ะ ในโครงการของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ จะมีการทำการเกษตรแบบพอเพียง คือการเลี้ยงปลาแบบผสมผสานกับการเลี้ยงสัตว์นะคะ จะเป็นการเลี้ยงไก่หรือเป็ดนะคะ ไว้เหนือบ่อเลี้ยงปลาค่ะ ปลานะคะจะกินมูลของไก่และเป็ดค่ะ วัฏจักรของสัตว์นะคะ ก็จะใช้ชีวิตแบบอาศัยอยู่ร่วมกันค่ะ 4. นกกระทา นกกระทานะคะ เป็นสัตว์ที่ผู้ใหญ่นิยมรับประทานเนื้อค่ะ แต่ส่วนเด็กๆนะคะ สามารถรับประทานไข่ของนกกระทาได้ค่ะ 5. หมูค่ะ หมูนะคะ เป็นสัตว์ที่สามารถนำเนื้อมาประกอบอาหารค่ะ 6. วัวนะคะ วัวนะคะ เราสามารถนำเนื้อมาประกอบอาหาร และวัวนะคะ ยังสามารถผลิตน้ำนมให้เด็กๆได้ดื่มกันเป็นประจำอีกด้วยค่ะ ซึ่งน้ำนมวัวนะคะ จะผ่านกรรมวิธีในการผลิต และเมื่อเด็กๆรับประทานเข้าไปนะคะ จะทำให้ร่างกายของเด็กๆเจริญเติบโตค่ะ เนื้อหมูกับนมวัวนะคะ ยังเป็นอาหารหลัก 5 หมู่ จัดอยู่ในหมู่ที่ 1 คือโปรตีนค่ะ ที่สำคัญมากๆต่อร่างกายของเด็กๆนะคะ หมูและวัวนะคะ เป็นสัตว์ใหญ่จะต้องเลี้ยงในพื้นที่ที่มีพื้นที่เยอะๆ การเลี้ยงนะคะไม่สามารถเลี้ยงในชุมชน และจะต้องระมัดระวังเรื่องกลิ่นนะคะ พื้นที่ที่นิยมเลี้ยงส่วนมากนะคะ จะเป็นต่างจังหวัดหรือกลางทุ่งนาค่ะ เพราะว่ากลิ่นของมูลสัตว์นะคะ จะมีกลิ่นที่ค่อนข้างแรงค่ะ มูลของสัตว์แต่ละชนิดนะคะ สามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยเพื่อใช้ในการเกษตรอีกด้วยค่ะ ได้แก่ปุ๋ยคอกนั่นเองค่ะเด็กๆ 2. เลี้ยงไว้เพื่อใช้งานค่ะ ได้แก่ ม้า ม้านะคะ ใช้ในการขี่ เป็นสัตว์ที่ช่วยในการบรรทุกของ หรือสิ่งของต่างๆ และอำนวยความสะดวก เรื่องการช่วยทุ่นแรงค่ะ ควาย สมัยก่อน ควายนะคะ เป็นแรงงานที่สำคัญของชาวนาค่ะ ใช้ในการเตรียมดินในการไถนา นวดข้าว ลากเกวียน และในปัจจุบันนะคะ ก็ยังเลี้ยงควายกันอยู่ค่ะ ควายนะคะยังมีประโยชน์ในด้านการเกษตร การไถนา และพรวนดินค่ะ ช้าง ช้างมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ใช้เป็นพาหนะในการคมนาคม และช้างนะคะ ยังสามารถล้มไม้และลากท่อนซุงได้อีกด้วยค่ะ 3. เลี้ยงเพื่อไว้ดูเล่นเพื่อความเพลิดเพลินค่ะ จะได้แก่ นก ปลาสวยงาม สุนัข และแมวค่ะ สัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ จะนิยมเลี้ยงไว้ที่บ้าน เนื่องจากเป็นสัตว์ที่มีขนาดเล็กค่ะ โทษของสัตว์เลี้ยงนะคะ 1. เกิดเชื้อโรค เชื้อโรคนะคะ เด็กๆอาจจะเกิดจากน้ำลายหรือมูลของสัตว์ค่ะ 2. กัดคน สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงนะคะ อาจจะไปกัดคนอื่นจนได้รับอันตราย เช่น โรคพิษสุนัขบ้า 3. โรคภูมิแพ้ โรคภูมิแพ้นะคะ เกิดจากขนสัตว์ เมื่อขนสัตว์นะคะ เข้าไปในจมูกและเข้าไปที่ปาก อาจจะทำให้เด็กๆเป็นโรคภูมิแพ้ได้ค่ะ 4. เพิ่มค่าใช้จ่ายในการดูแลค่ะ เช่น ค่าอาหาร ค่ารักษาสัตว์ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ในหน่วยสัตว์น่ารักกันไปแล้ว ต่อไปคุณครูจะพาเด็กมาเรียนรู้คำศัพท์กันต่อเลยค่ะ
Animal. Animal.
สัตว์ สัตว์
Food. Food.
อาหาร อาหาร
Sound. Sound.
เสียง เสียง
Residence. Residence.
ที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัย
Benefit. Benefit.
ประโยชน์ ประโยชน์
Blame. Blame.
โทษ โทษ
เก่งมากค่ะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย